เช้าวันที่9นะครับวันนี้เราออกแต่เช้ามืด ไปส่ง คุณโก
ครับต้ม
ทำงานตามปกติ ที่ไหนนะฮะ
ทับปุดค่ะ
ทับปุด
อำเภอทับปุด
อำเภอ
ห่างจากที่นี่ประมาณ
40 กิโล
40 กิโล
25
25 กิโล
ค่ะ
ครับ
แป๊บเดียว แต่เดี๋ยว เรา ต้องแวะก่อนใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ไหมแม่
อะไรนะน้อง
แม่หาอะไรทานรองท้องก่อน
ข้าว
มันจะเลี้ยวขวาใช่ไหม เออที่ตรงไปอะแม่เห็นคนเยอะแต่ไม่รู้เขาเปิดหรือยังตอน
แต่เช้า
อ๋อก็ตรงข้ามมันลูกบานเลย
กิน มันไม่มีที่นั่งกินไม่ใช่หรอ
อืม เช้าไปก็อาจจะ ตรงหา ที่อื่นก็ได้
กินทับปุดแล้วกัน
อืมไปนั่งไป มีใครหิวมาก
ครับ เช้าวันนี้ครับมื้อเช้า
ไม่เอาเปรี้ยว
ต้มเลือดหมู ขาหมูไปแล้วครับถ่ายไม่ทัน
หมดไปจะหมดชามแล้ว
โอเคค่ะ
น้ำจิ้มใส่ยังจ้ะ
เอาใส่แล้วครับ
ได้ค่ะ
ครับอร่อยครับน้ำจิ้มอร่อยก็เลยบอกมึงหนึ่งกันหมดเลย
เพราะตั้งแต่
อ่ะไอ้นี่ 1.1 ไอ้นู่น 1.2
พี่โกใจดีด้วย
ใช่อะไรสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
ครับอ๋อถ่ายวิวใส่เพลงนะ
เราก็ ทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยเดินทางต่อ
เรายังไม่ได้เปิดล่องใต้เลยนะ
ล่องใต้ เพลงเหรอ
เอ๊ะแต่วันนี้ไม่ค่อยมีหมอกนะคะไม่เหมือนวันนั้น
ใช่
แต่วันนี้อากาศดีขึ้นนะเย็นขึ้นนะ
เย็นลงหรือเปล่าฮะ
เย็นลงเย็นลง
ย้อนสอนไปแล้วลุงผม
เย็นขึ้น ต้องร้อนขึ้นดิเนาะ
ใช่
ร้อนขึ้นเย็นลง
แม่เงียบ
แม่กำลังนั่งเขาแม่
รับแล้วรับแล้วอุ้ยยา
แม่กำลังนั่งเขา
โปแกะยาดิ
จะได้วนเป็นสามเหลี่ยมได้
เมืองก็มีแค่นี้นะครับ
อืม
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับเมืองอื่นเนาะ
อืม
อำเภอบางอำเภอ
แต่ก็เมืองเขาน่ารักเพราะว่าเขามีภูเขาขนาบนะ
ใช่ครับ
เออมีภูเขาขนาบมี
อยู่แถวนี้ไหม
นะอากาศก็ดีนะ
ใช่ครับมาอยู่แถวนั้นเราวิ่งข้าม
เออ ภูเขาก็ไม่ได้เป็นเทือกใหญ่โตอะไรก็แบบ พอเหมาะ ว่ากับความยาวของเมือง
ครับ ภูเขาก็จะรูปทรงแปลกๆเป็นภูเขาหิน
บอกเก๋ในฐานะที่
อะไรนะ
พิธีกรเหรอแม่
เป็นพิธีกรใน YouTube
เออ
ในช่อง
ต้องเชิญต้องเชิญมา
อืม
เกตเกต
ได้น่ารัก พูดจา
เดี๋ยวต้องไปเจอต้องไปเจอตัวหน่อย
ทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉง
น้องเกตอะไรเขา
แม่มีของขวัญมาฝาก
ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นช่องคู่แล้ว คือเขาว่าเขา
ชื่ออะไร ชื่ออะไรน้องเก๋เหรอ
น้องเก๋ครับเขาว่าเหมาะ
ค่ะ ใช่บอกเป็นยูทูบเบอร์
แล้วเขาไวเขาหัวไว
ใช่ ใช่
อาจจะมีเขินบ้างอะไรบ้าง
อืม อ๋อ
เขาก็น่ารักในแบบของเขา อ่ะ
อ๋อเส้นนี้มาตรงนี้
ใช่ครับเส้นนี้มีภูเขาตั้งขวางถนนนี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ตรง
เออเออ
อย่างเดียวเลย
อ๋อนี่ไง ศูนย์
เนี่ยมันจะมีป้าย
สวนสุขภาพเหรอ
บอกไปกระบี่
ใช่ไหม
มันจะมีป้ายบอกไปกระบี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปคนละฝั่ง
อ๋อนี่ไงศูนย์ราชการ วิ่งมาถึงตรงนี้ก็ไม่เร็วนะ
ครับ
อากาศ
อันนี้ศาลจังหวัดพังงาค่ะ
ถนนหน้าวิ่ง
อืม
สวนราชการ
ขวามือศูนย์ราชการกับศาล อยู่ข้างๆตรงนี้น่าจะชื่อภูเขาอะไรมีชื่อไหม
สวยมาก
อืม
ถ้าไม่สนใจเขามาสนใจเราป่ะล่ะ
เออนั่นเลย
แหม
<laughs> อย่าไปสนใจเขา
ใช่นี่ตอนนี้เธอก็มีแต่เขาอ่ะ
เขา
อ่า
ไม่มีทะเลแบบเราบ้างเลย
สนใจแต่เขา
ปั๊มเชลเดี๋ยวจะมีปั๊มพอเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นปั๊มปตท อยู่หลังเขานู่นเลย
หนูไม่เอากาแฟใช่ไหมลูก
ไม่ครับเดี๋ยวไป ดูหน้า เดี๋ยวก็ต้องมาเส้นนี้ครับ
เราก็ต้องมาเส้น
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีแยกเลี้ยวขวาไปกระบี่มันจะเขียนป้ายบอกไปกระบี่
เราจะไม่ไปกระบี่เราจะไปเลี้ยวซ้าย
ใช่
ไปอำเภอไอ้
ทับปุด
ไม่ใช่
อำเภออะไรอ๋อไอ้อำเภออะไรวะ
อะไรวะ เอาลึกเอาลึก
อ่าวลึก
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night.
เออพอเจอถึงตรงนี้แล้วจำได้แล้ว ใช่ไหมเนี่ย
ที่ว่าการอำเภอทับปุด
ที่ว่าการอำเภอไม่ใช่นะ นี่ไง ไหนวะ นี่แหละนี่แหละ ติดกับที่ว่าการ
อาคาร
นี่โรงเรียน
เอาโรงเรียนเหรอ
ข้างๆอันนี้ข้าง
สำนักงาน
นี่
อ๋อถูก
เทศบาล
โรงเรียนถูกแล้ว
แล้ว
ถูกแล้ว
ก็นี่ไงโรงเรียนอนุบาลทับปุด
อาคารอเนกประสงค์เทศบาล
อย่าง ในนี้มีทุกอย่าง
เทศบาลตำบลนั่นอยู่นั่น
เทศบาลตำบล
โอ้มีคนมารอแล้วอะ โอ้โห โอ้โหมากันแล้ว
ป้าคุณป้าลงทะเบียนไว้
ทานข้าวยัง เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง จะเอาคิวแรกเลยว่างั้น
อืมนี่ยังไอ้นี่เร็ว บางคนนี่มาตั้งแต่
ถึงแล้วครับ มูลนิธิกาญจน
ถ่ายก่อนสักรอบ
โอ้
บารมี
พักเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ
ของป๊าป๊าอันไหน
อันไหนคือ
กาแฟ
เนี่ยของแม่
โอ้กาแฟอยู่นี่
โอเค
คนมาแล้ว วันนี้มูลนิธิกาญจนบารมีอยู่ที่เทศบาลตำบลทับปุดนะครับ มาให้บริการ เอ็กซเรย์เต้านม เป็นหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่เป็นรถนิทรรศการ มีทั้งหมด 4 คันด้วยกัน
ใช่ใช่อันนี้ใช่ ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว นี่ของแฟนแม่
โกเราก็ประจำอยู่รถคันนี้ครับ กำลังปีนขึ้นไป
นี่ไงของแม่ที่ไอ้น้ำพูดไม่ได้
ครึ่งโลเกินละเกินละ
ซื้อของฝากครับ
เอาปลาชิงชังมาหน่อย
ปลาเค็มปลาแห้ง
แก่แล้ว
ปลาหมึก
แต่ถ้าเป็นข้าวต้ม
ที่เอาอันนี้
สุ
นี่เท่าไหร่ เอามาหวานไหม
ปลาหวาน
อันนี้หวานใช่ไหมอันนี้หวานไหม
หวาน
ไม่มีงาว่างั้น
สมกันได้อันนี้มีห้าอันนี้ไม่มีห้าแต่ราคาเดียวกัน
อ๋อราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นโล250 220 25
อ๋อ เอาครึ่งโล
เอาแบบไหนอะ
แค่ไหนอะหยิบสองอย่างคน
เอาแบบไหน ปนกัน
อาจจะ ปลาชิงชังไม่รู้เขาจะกินเป็นไหม กินได้เดี๋ยวเขาจะชิงชังเราไหม
อ๋อไม่ แต่ส่วนมากคงมาแต่ละคนเขาจะซื้อไปฝากนะ
เออเออเนี่ยประมาณนี้แหละ
ข้างหลัง
ตลาดสดในตัวเมือง อำเภอเมืองพังงาครับ ตรงด้านนู้นน่ะ ด้านนู้นมีอะไรดูยัง
ดูแล้วนะก็ไม่มี สองอย่างเนี่ยส่วน กับน้ำพริกใช่ไหม
ส่งไปอีสานหนูไม่ได้ส่งไป อีสานเราก็จะกินแบบ
ใช่อีสานเขาก็เน้นข้าวเหนียวเขาว่านะ
หนูจะเอาอันนี้ไปนิดหน่อยปลาชิงชังให้มันกินปลาน้อย
พวกนี้ก็มักจะกินกับข้าวต้ม
เอาห่อน้อยไปไหม
ฮะ
กุ้งแห้งเขาไปตำกับส้มตำกิน
แบบนี้ก็แบบนี้ส้มตำแบบนี้น้ำปลาหวาน
อ๋อ
นี่กันดู
รออีก3 วัน นี่ไง น้ำพริกนี่ไง นี่เหรอ
ป้ายังทำอยู่ ป้าไว้กิน ที่จะกินเอาหนาวเอาอะไรมันแห้งมันนี้เสร็จแล้ว แม่ไม่ได้มันแข็ง ไม่ให้กันลุกเลย ไม่ให้ป้าไว้กินเอง เนี่ยการแนะนำมาถ้าดูสำคัญ เพราะนะปีนี้ลาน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 ที่ป้าโม คนทำค่ายก็ทำอะไรแบบนี้ใส่ที่เอาไว้
ไม่
ไม่ได้ทำแต่ตอนนี้ ปีนี้ป้าไม่ซื้อเลย
กลัวคนเขากินไม่เป็น
ซื้อเป็นขนม ก็ซื้อให้บ้านเด็กก็ขนม
พอแล้วขนมก็ซื้อบ่อยๆแล้วพี่
อ๋อ ไอ้ขนมปี๊บ
ขนมบ่อยๆแล้ว
ขนมปี๊บ แวะร้านกล้วยไม้คาเฟ่ครับ ตอนนี้เรามาส่งลุงม้า ที่ทำงานโก แล้วเดี๋ยวกลับไปตั้ง ที่
โอเค
โรงพยาบาลพังงา
อ้าว
ทานกาแฟที่นี่ กล้วยไม้คาเฟ่โลโก้
ใช่ค่ะ
เขาพักอยู่ราชา ตรงข้ามปั๊มอะ เออใช่ครับ เออที่ผมบอกอยู่ว่ามีโรงแรมด้วยเหรอ แล้วอยู่ตรงข้ามปั๊ม ตรงใกล้ๆ
นี่แม่ก็ดูนะ